เห็นขี่แบบก้มหน้าดู
พี่ดูเบาะดิสูงอย่างอะไร
มาเลยสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับที่ช่องไม้ไม้ บี เค เค Bigbike ครับผม วันนี้ผมเอา X-Max มาวัดกับ R1 ว่ะ R1 ห้า ยกล้อใส่ R1 นั่นแหละวันนี้ ตอนนี้น้องตา อาร์ สาม ซื้อ R1 แล้วนะทุกคน ดูดิ โอ้โหอย่างเทพเลยสุดยอดว่ะโคตรเหลือเลยว่ะ จาก อาร์ สาม เป็น R1 ไง โอ้เสียงอย่างโหด โอ้วันนี้ผมมี น้องกุ้งซ้อนด้วยนะเอ้ ใบใบใบนำหน่อยดิ
ไม่รู้ทางเหมือนกัน
ไม่รู้ทางตอนนี้ใช่ไหม ไม่รู้ทางตอนนี้ใช่ไหมแต่พอออกแล้วจะพึ่งก็รู้ใช่ไหม
ไม่แน่ใจจำไม่ได้เหมือนกันแล้วแต่รู้ห้าง
อ๋อโอเคโอเค งั้นเดี๋ยวพี่นำก็ได้ โอ้โหจะตามทันไหมวะเนี่ย มี R หนึ่ง R หก Cbr500 น้องพุทธ ตามเขาไม่ทันแล้วเราออโต้อีกคันเดียว
แล้วดอกผมพี่ดอกผม
เออทำอะไรอ่ะ
เปิดเพลงฟังพี่
อ๋อ ไป เดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์ เมื่อสักครู่นี้ มาถ่ายรีวิว R หก ครับทุกคน ของน้องไบร์ทนะ ไปถ่ายรูปที่แม็กเดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์กันดีกว่า สงสัยเราจะมาผิดงาน สงสัยเราเอา X-Max มาผิดงาน หุยหุยหุย
อยากรถ X-Max เสิร์ฟอะครับ
โอ้สงสัยจะมาผิดงาน ฮะ เออ กลัวโดนป้ายยา กลัวโดนป้ายยา เดี๋ยวถอดทิ้งเลยนะ เดี๋ยวถอดทิ้งเลยนะ
ซื้อเหรอพี่
ฮะ
ซื้อเหรอพี่คันเนี้ย
อะไรนะ
เพิ่งซื้อเหรอครับ
ว่า
พันสี่
ไม่ก็ได้ขี่ สามสี่เดือนแล้ว
อ๋อ
น่าจะพอกัน
หกพัน
หมายถึงว่าตอนตอนที่ซื้อ น่าจะซื้อพอๆกัน
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic, you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. Go!
To last with the webs I'm weaving, I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on.
เราตามเขาไม่ทันเลยว่ะ
ใช่
<laughs> เขาเตะ เขาเตะควิกชิพใส่เราอีก โอ้ยเบิ้ลจังเลย <laughs> โอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับ โอ้โห เสียง R1 นี่มันสุดยอดจริงเลยว่ะ โอ้โห